5 ทัศนคติที่ทรงพลังที่สุด สวัสดีครับ เสียงในหัว ยินดีต้อนรับ จากเสียงในหัวสู่พลังแห่งความสำเร็จ คนสองคนอาจเริ่มจากศูนย์เหมือนกัน แต่ปลายทางกลับต่างกันสุดขั้ว ไม่ใช่เพราะใครฉลาดกว่า ไม่ใช่เพราะใครโชคดีกว่า แต่เพราะทัศนคติต่างกัน ทัศนคติคือซอฟต์แวร์ของสมอง ถ้าซอฟต์แวร์ผิด ต่อให้ฮาร์ดแวร์ดีแค่ไหน ก็ไปได้ไม่ไกล วันนี้คุณจะได้รู้ 5 ทัศนคติที่ทรงพลังที่สุด ที่คนสำเร็จระดับสูงใช้เหมือนกันทั่วโลก และถ้าคุณเปลี่ยนได้แค่หนึ่งข้อ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทัศนคติที่ 1 ฉันรับผิดชอบชีวิตตัวเอง คนธรรมดาโทษ เศรษฐกิจ เจ้านาย ครอบครัว สังคม ดวง แต่คนที่ไปไกลมีทัศนคติเดียวคือ ไม่ว่ามันจะเกิดจากอะไร ฉันรับผิดชอบมันเอง นี่ไม่ใช่การโทษตัวเอง แต่มันคือการเอาอำนาจกลับมา เพราะวันที่คุณรับผิดชอบ คือวันที่คุณเริ่มควบคุมชีวิตได้ ถ้าคุณโทษคนอื่น คุณต้องรอให้เขาเปลี่ยน แต่ถ้าคุณรับผิดชอบ คุณเปลี่ยนชีวิตได้ทันที คนที่รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ คือคนที่ไม่มีใครควบคุมได้ ทัศนคติที่ 2 ปัญหาเท่ากับค่าผ่านทางของความสำเร็จ คนส่วนใหญ่กลัวปัญหา เพราะคิดว่าปัญหาคือสัญญาณให้หยุด แต่คนสำเร็จรู้ว่า ปัญหาคือหลักฐานว่าคุณกำลังโต ทุกระดับของชีวิตมีปัญหาประจำระดับนั้นเสมอ รายได้น้อย ก็ปัญหาแบบคนรายได้น้อย รายได้สูง ก็ปัญหาแบบคนรายได้สูง ความต่างไม่ใช่มีปัญหาหรือไม่ แต่คือมุมมองต่อปัญหา คนธรรมดาถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน คนสำเร็จถามว่า ปัญหานี้กำลังสอนอะไรฉัน ประโยคโค้ชคือ ถ้าคุณไม่มีปัญหา แปลว่าคุณยังไม่เติบโต ทัศนคติที่ 3 ฉันเลือกโฟกัสสิ่งที่ควบคุมได้เท่านั้น พลังชีวิตของคนส่วนใหญ่หมดไปกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เช่น คำพูดคนอื่น ข่าว ดราม่า ความคิดของใครบางคน แต่คนที่ชีวิตก้าวหน้าเร็ว ใช้พลังกับแค่ 3 อย่าง ความคิด การตัดสินใจ การกระทำของตัวเอง ทุกอย่างนอกเหนือจากนี้คือสิ่งที่ไม่คุ้มกับพลังชีวิต พลังของคุณมีจำกัด อย่าใช้มันกับสิ่งที่ไม่ให้ผลตอบแทน วันที่คุณหยุดสนใจเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ คือวันที่ชีวิตคุณเริ่มเบาขึ้นทันที ทัศนคติที่ 4 ฉันยอมเป็นมือใหม่เพื่อไปให้ไกลกว่า คนจำนวนมากติดกับดักคำว่า กลัวดูไม่เก่ง เลยไม่กล้า เริ่มใหม่ เรียนรู้ ถาม ลอง แต่คนสำเร็จเข้าใจสิ่งหนึ่งชัดเจนมาก ทุกผู้เชี่ยวชาญเคยเป็นมือใหม่มาก่อน ความอาย 5 นาที แลกกับความเก่งทั้งชีวิต มันคุ้มมาก คนที่ไม่ยอมเป็นมือใหม่ จะอยู่ระดับเดิมไปตลอดชีวิต อีโก้สูงคือเพดานความสำเร็จที่ต่ำ ทัศนคติที่ 5 ความสำเร็จคือเกมระยะยาว คนส่วนใหญ่แพ้ไม่ใช่เพราะไม่เก่ง แต่ไม่อดทนพอ อยากเห็นผลเร็ว อยากรวยเร็ว อยากสำเร็จทันใจ แต่ความจริงคือ คนที่ชนะคือคนที่ไม่หยุด วันละ 1%สม่ำเสมอ ยาวพอ ชนะความพยายามแบบเร่งรีบทุกแบบ คุณไม่ต้องเก่งกว่าใคร แค่ไม่เลิกก่อน คุณก็ชนะแล้ว สรุป 5 ทัศนคติที่ทรงพลังที่สุด ฉันรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ปัญหาคือค่าผ่านทาง โฟกัสสิ่งที่ควบคุมได้ กล้าเป็นมือใหม่ เล่นเกมระยะยาว เปลี่ยนทัศนคติ แล้วพฤติกรรมจะเปลี่ยน เปลี่ยนพฤติกรรมแล้วชีวิตจะเปลี่ยนตาม คนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เสียงในหัว ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองนะครับ เปลี่ยนเสียงในหัวให้กลายเป็นเสียงแห่งความมั่งคั่ง